ครับคลิปนี้ผมจะมาอธิบายถึง การประมูลคำหลักนะครับ โดยการประมูลคำหลักของคลิปนี้จะเน้นไปที่ Max CPC หรือ ราคาเสนอสูงสุดที่เราพร้อมที่จะจ่ายนะครับ สมมุติว่าโฆษณานี้ครับขายชุดคาราเต้ ซึ่ง มีต้นทุนอยู่ 1,200 บาทนะครับเราขายอยู่ที่ราคา 1,500 บาท กำไรเนี่ยจะตกชุดละ 300 บาทเท่านั้นนะครับ มีคนเห็นโฆษณาอยู่ที่ 1,000 คนนะครับ แล้วก็มีคนคลิกเข้ามาที่โฆษณาอยู่ที่ 100 คลิก ทำให้เกิดการขายชุดไปถึง 5 ชุดนะครับ คราวนี้ลองมาดูว่า มีต้นทุนเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนต่อชุดก็คือ 1,200 บาท แล้วก็กำไรจะชุดละ 300 นะครับ เพราะฉะนั้น 5 ชุดเนี่ย มันก็คือกำไร 1,500 ยังไม่ได้หัก ค่าต้นทุนของค่าโฆษณานะครับ อันนี้มาดูว่า ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว ต้นทุนของค่าโฆษณาควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูว่า เราได้กำไรมา 1,500 บาทนะครับ จากการคลิก 100 ครั้ง เพราะฉะนั้นต่อ 1 คลิกเนี่ย นะครับ ถ้ามี เงินต่อจ่ายต่อคลิกเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราบิดโฆษณาให้ Google AdWords เนี่ยนะครับ 1.5 บาทต่อคลิก เราก็จะเท่าทุนพอดี นะครับ ดังนั้นเวลาเราจะบิด ค่าโฆษณา Google AdWords นะครับ หลักง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ Max CPC bid เนี่ยก็ควรจะน้อยกว่า Value per click ที่คำนวณได้นะครับ ในที่นี้ก็คือถ้า Max CPC bid ไม่เกินบาท 50 ตังค์เราก็ยังคงกำไรอยู่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ